สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ในสัปดาห์นี้คุณรู้มั้ยว่า iPhone ของคุณตรวจสอบตาบอดสีหรือ Color Blindness ได้ด้วย ตาบอดสีคืออาการที่ดวงตามองเห็นสีบางสีผิดไปจากปกติครับ เช่น คนตาบอดสีแดงอาจจะเห็นสีแดงเป็นสีเทา สำหรับเด็กๆที่ตาบอดสีอาจได้รับการสอนมาว่าสีเทาที่เห็นนั้นเรียกว่าสีแดงตั้งแต่เด็กและเข้าใจผิดแบบนั้นมาตลอด จนกว่าแพทย์จะทำการทดสอบและตรวจพบ แต่เราก็สามารถตรวจสอบเองได้ง่ายๆจาก iPhone ผ่านลำดับชุดของการทดสอบการมองเห็นสีที่ถูกต้องทั้งหมด 24 ชุด ด้วยการอ่านตัวเลขและการเชื่อมต่อจุด เอาไว้ทดสอบตัวเอง ลูกหลาน หรือคนรอบข้างได้ง่ายๆ ผ่านแอป PseudoChromatic ColorTest ครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรีผ่าน Apple Store สามารถดูลิงก์ในการดาวน์โหลดได้จากคำอธิบายด้านล่างครับ การทดสอบทำได้ง่ายๆครับ เพียงเปิดแอปขึ้นมา การทดสอบก็จะเริ่มต้นขึ้น ไม่มีการจับเวลา ทำได้ตามสบายครับ คุณมองเห็นตัวเลขข้างบนไหมครับ คำตอบคืออะไรเอ่ย เมื่อได้คำตอบแล้ว ให้แตะปุ่มลูกศรทางด้านขวา เฉลยก็จะปรากฏขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ ข้อแรกตอบถูกกันหรือเปล่า จากนั้นแตะลูกศรด้านขวาอีกครั้ง เพื่อไปยังการทดสอบต่อไปครับ สีสันในการทดสอบจะซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ไม่ต้องรีบ ค่อยๆดู อ่านตัวเลขออกไหมครับ นอกจากการอ่านยังสามารถเขียนบนหน้าจอเพื่อยืนยันการอ่านที่ถูกต้องได้ด้วยครับ จากนั้นแตะลูกศรทางขวาเพื่อดูคำตอบอีกครั้ง คำตอบถูกไหมครับ เมื่อเช็คคำตอบแล้วเราสามารถแตะปุ่มเคลียร์มุมบนขวาเพื่อลบเส้นที่เขียนออกไปได้ด้วยครับ การแตะบนคำสั่งเพลทจะเปิดรายการตัวเลือกทั้งหมดให้คุณสามารถเลือกและทำการทดสอบได้ตามต้องการ แต่ละแบบเป็นอย่างไรสามารถเลื่อนดูได้ครับ การทดสอบแต่ละรายการจะมีสีสันความยากง่ายแตกต่างกันออกไป เป็นยังไงบ้างครับ จากตัวอย่างที่เห็น คุณมองเห็นคำตอบ มองเห็นตัวเลขในแต่ละการทดสอบบ้างไหม ลองโหลดแอปไปทดสอบ แล้วดูคำตอบด้วยตัวเองนะครับ น่าสนใจมากๆในช่วงหลังๆ การทดสอบจะสลับสี ปรับเปลี่ยนลวดลาย ค่อยๆ ยากและซับซ้อนขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีการทดสอบให้ลากเส้นจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งด้วย วิธีการทดสอบก็ทำได้ง่ายๆ คล้ายๆกับการเขียนตัวเลขบนหน้าจอก่อนหน้านี้ เพียงแตะบนหน้าจอแล้วลากเส้นเชื่อมจุดระหว่างจุด x แรกไปยังจุด x เป้าหมาย เพื่อดูว่าการมองเห็นสีทำได้ถูกต้องหรือไม่ หลังจากที่ลากเส้นแล้ว ให้แตะลูกศรทางด้านขวา เพื่อดูคำตอบและคำอธิบายครับ ด้วยการทดสอบง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านหรือทุกที่ที่สะดวก ก็ทำให้เรารู้ได้ว่า การมองเห็นสีมีความผิดปกติหรือไม่ หรือมีข้อผิดพลาดหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นมาตั้งแต่กำเนิดจะไม่สามารถรักษาได้ครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นในภายหลังก็ควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาทันที ขอให้มีสุขภาพที่ดี ดูแลดวงตาที่ไม่เพียงเป็นหน้าต่างของหัวใจ แต่ยังเป็นหนึ่งในอวัยวะที่สำคัญอย่างยิ่งของเรา ให้ใช้งานไปได้นานๆ หลีกเลี่ยงแสงจ้า หรือว่าการอ่านในที่แสงน้อยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เวลาที่พูดถึงแอป Google Map สิ่งแรกที่เรามักจะนึกถึงคือแผนที่ทั้งแบบถนน ดาวเทียม และ Street View ที่ใช้งานสะดวกสุดๆ แต่ Google Map ยังมีหนึ่งในคุณสมบัติที่อำนวยความสะดวกมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางบนท้องถนน เพราะ Google Map สามารถรายงานสภาพจราจรบนท้องถนนในเวลาจริงได้ด้วย ตรงไหนโล่ง ตรงไหนรถติด หรือพอขยับได้บ้าง คุณเปิดดูได้เลย จะได้เลือกเส้นทางที่จะไปได้ถูก ไม่ต้องไปผจญกับรถติด ซึ่งตอนนี้การรายงานสภาพการจราจรนี้ก็รองรับถึง 4 จังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทย มีกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต และตรัง ซึ่งเชื่อว่าในอนาคตจะรองรับเพิ่มขึ้นและละเอียดขึ้นเหมือนในเมืองใหญ่ๆทั่วโลก วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ เริ่มจากการเปิดแอป Google Map ในหน้าจอ Google Map แตะเมนูมุมบน